ข้อแรกค่ะ ถ้าเขาเงียบคุณก็ต้องเงียบค่ะ พลังแห่งความเงียบเนี่ยทรงพลังเสมอ ถ้าคุณไม่เงียบนะ แล้วคุณไปถามว่าหายไปไหนหรอทำไมถึงไม่เทคมาทำไมไม่เห็นตอบแชทมาเลย ยุ่งมากหรอ มันจะกลายเป็นคุณจะมีพลังแห่งการไล่ล่า พลังการไล่ล่าเนี่ยจะทำให้ผู้ชายวิ่งหนี แต่พลังแห่งความเงียบเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้ง้อนะ คุณมีดีอะไรบางอย่าง คุณมีโฟกัสอะไรบางอย่างในชีวิตจึงทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไปตามวิ่งไล่เขา พลังแบบนี้แหละค่ะมันจะทำให้เขาสงสัย แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณ ส่วนข้อที่2นะคะนั่นก็คือคุณจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ในเมื่อผู้ชายเงียบมันไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องไปสนใจหรือว่าไปตามชีวิตเขา ถ้าเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับคุณเนี่ยคุณต้องการผู้ชายแบบนั้นจริงเหรอ ไม่จริง คุณไม่อยากได้ผู้ชายแบบนั้น คุณอยากได้ผู้ชายที่เอาอกเอาใจเอาใจใส่ อย่าทำตัวเป็นผู้หญิงที่จะต้องไปใส่ใจเขาจนเกินไป ถ้าถึงเวลาที่เขาเงียบมันหมายความว่าถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ก่อนหน้าที่จะมีเขาเนี่ยคุณก็อยู่ได้ถูกปะคุณก็ไปเดินห้าง คุณก็ไปทำเล็บ คุณก็ไปทำผม พอเริ่มมีเขามาในชีวิตเนี่ยทำไมถึงทำแบบนั้นไม่ได้ เชื่อ Kruchulee นะคะ ดังนั้นถ้าเขาเงียบก็หมายความว่าโอเค มันถึงเวลาที่ฉันจะไปทำผมไปทำเล็บ up level ตัวเองให้ดูสวยขึ้นให้มั่นใจมากขึ้น เวลาคุณได้ใช้เวลากับตัวเองพัฒนาตัวเองแบบนี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณจะสวยขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วย ส่วนข้อที่3นะคะนั่นก็คือในเมื่อคนคนนี้ไม่สนใจอย่าลืมนะว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องคุยคนเดียวหรือว่าแชทกับคนคนเดียว ในฐานะคนคุยเนี่ยคุณคุยได้หลายคน ถ้าคนนี้เขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจเอาอกเอาใจหรือว่าใส่ใจให้เวลากับคุณเนี่ยก็ตัดเขาออกไปค่ะ คุณก็ไปแชทกับคนอื่น ไปคุยกับคนอื่น ไปทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณหลงไหล ไปทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตคุณมีความสุขอะอะไรที่ไม่มีความสุขแล้วมันไม่ได้อยู่กับคุณตรงนี้แล้วเนี่ยโชคดีแล้วล่ะค่ะทำตามนี้โอเคไหมถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะปรับกลยุทธ์ใหม่นะคะ คุณรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คุณชอบจริงๆนะคุณอาจจะยังมีเหตุผลอยู่ว่าที่เขาไม่แชทเพราะเขาไม่ว่างเขายุ่งหรืออะไรแบบนี้ แล้วอยากที่จะเปลี่ยนให้คนคนนี้มาใส่ใจแล้วมีเวลากับคุณมากขึ้นครูได้รวบรวมไว้ให้ในหนังสือที่ชื่อว่าอย่าอกหักเพราะทักแชทไม่เป็น เพราะอย่างหนึ่งนะคะทำให้ผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่ส่งข้อความหรือว่าแชทกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุยไม่เก่ง เราส่งข้อความแล้วไม่ได้มีความสนุกอยู่ในนั้น มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกสนุกที่จะตอบกลับมา ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะแก้เกมนี้ก็อ่านหนังสือเล่มนี้อย่าอกหักเพราะทักแชทไม่เป็น แล้วไปเจอกันในหนังสือค่ะ